สวัสดีครับ ผมเบิ้ม Skypro Property นะครับ วันนี้ Skypro จะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปชมที่ดินครับบนทำเลทอง ซึ่งที่ดินที่ผมว่านี้นะครับ ก็ติดอยู่กับถนนเรียบรางรถไฟ แล้วก็อยู่ใกล้กับถนนมหิดลมากๆเลยครับ ว่าแล้วนะครับก็อย่ารอช้าเราไปดูที่ดินกันเลยดีกว่าครับ ที่ดินผืนนี้นะครับมีเนื้อที่ทั้งหมด 1 ไร่ 1 งาน 73 ตารางวา อยู่ในตำบลหนองหอย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เรียบกับรางรถไฟ เดินทางเข้าออกจากถนนมหิดลเพียง 700 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนวารีเชียงใหม่ โรงเรียนมงฟอร์ตแผนกมัธยม สี่แยกหนองหอย วิทยาลัยเทคโนเอเชีย สี่แยกดอนจันทร์ แล้วก็โรงเรียนกาวิละนะครับ ซึ่งที่ดินผืนนี้นะครับ ผมขอบอกราคาก่อนเลยราคาเนี่ยดีมากๆ ราคาเพียง 14,330,000 บาท ถ้าคิดเป็นตารางวานะครับ ก็ตกตารางวาละ 25,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าจะให้ผมวิเคราะห์นะครับว่าที่ดินเนี่ยเหมาะกับใคร ก็คงจะเหมาะกับพวกเจ้าของธุรกิจนะครับที่ต้องการหน้าร้าน เพราะว่าเส้นทางนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมหิดลหรือว่าถนนเรียบรางนะครับ มีคนสัญจรเนี่ยเยอะมากๆเลย ซึ่งเรานะครับก็สามารถทำสะพานนะครับข้ามคลองจากทางรถไฟเนี่ยเข้ามาที่ดินของเราได้เลย ก็จะกลายเป็นสามารถเข้าออกได้ถึง 2 เส้นทางด้วยกัน แถมการเติบโตในบริเวณนี้นะครับก็มีแนวโน้มสูงขึ้นด้วยนะครับ เนื่องจากว่าติดกับถนนมหิดล ซึ่งที่ดินที่ติดกับถนนมหิดลเนี่ยนะครับก็ตกตารางวาละ 60,000 บาทแล้ว แต่เราเนี่ยเข้ามาเพียง 700 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็เจอกับที่ดินผืนนี้นะครับที่ขายเพียงตารางวาละ 25,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็แน่นอนใช่ไหมครับที่ว่าที่ดินผืนนี้เนี่ยจะมีแนวโน้มเติบโต ราคาตารางวาละ 60,000 บาท เหมือนกับที่ติดกับถนนมหิดล หรือแค่อาจจะทำสะพานนะครับข้ามคลองเข้าจากทางเรียบรางรถไฟ ราคาที่ดินผืนนี้เนี่ยก็อาจจะสูงขึ้นมาแล้วก็ได้นะครับ เรียกได้ว่าแค่ซื้อเก็บไว้เฉยๆเนี่ยผมว่าก็คุ้มค่าแล้วนะครับ นี่ก็เป็นโดยรวมนะครับของที่ดินผืนนี้ที่อยู่ในตำบลหนองหอย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด 1 ไร่ 1 งาน 73 ตารางวา ติดกับถนนเรียบรางรถไฟนะครับ เดินทางเข้าออกจากถนนมหิดลเพียง 700 เมตรเท่านั้นเอง ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนวารี โรงเรียนมงฟอร์ตแผนกมัธยม สี่แยกหนองหอย สี่แยกดอนจันทร์ วิทยาลัยเทคโนเอเชีย หรือว่าโรงเรียนกาวิละนะครับ ราคาที่ดินผืนนี้ก็อยู่ที่ 14,330,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ตกเพียงตารางวาละ 25,000 บาทครับ ราคานี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับคุณผู้ชม วันนี้ผมเบิ้มสกายโปรขอตัวลาไปก่อนนะครับ และถ้าคุณผู้ชมนะครับไม่อยากพลาดการพาทัวร์บนที่ดินสวยๆ หรือบ้านสวยๆนะครับบนทำเลทองสุดฮิต คุณผู้ชมก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับหรือว่ากดกระดิ่งไว้ในช่อง YouTube Channel Skypro Property ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ